ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาตัดกล้วยหอมทองหลังบ้านนะครับ พอดีพายุพัดคอหักทิ้งไว้หลายวันแล้วยังไม่แก่เต็มที่ วันนี้แก่แล้วจะมาตัด รอดูนะครับวิธีการตัด ตัดแต่งใบออกก่อนนะครับ ก็เครือใหญ่ได้เหมือนกันครับ แล้วก็เฉาะกะระยะให้พับลงมาไม่ถึงพื้นนะครับ เฉาะเบาๆนะครับ จะเฉาะแรงเดี๋ยวขาดปุ๊บทีเดียวแล้วร่วงจริงเลย เฉาะเบาแล้วให้ค่อยๆพับลงมาแล้วก็จับ แล้วก็ดึงมา แล้วก็ตัดเอาเครือลงครับ ก็เครือใหญ่หนักใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็กล้วยหอมทองนี่จะเครือใหญ่เครือเล็กอยู่ที่สายพันธุ์แล้วก็ดินก็น้ำการดูแลนะครับ ตัดลงไปเลยนะครับ เป็นไงครับ เครือใหญ่ไหมครับ อันนี้ยังไม่ใหญ่สุดในสวนนะครับ ที่สวนใหญ่กว่านี้